อืมอืมเอาเอาเร็วเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเร็ว เอ้ยหันไปทางนู้นเต้ หันไปทางนั้นหันไปทางนั้นเออเอาเร็วเร็วเร็วตุ๊บเอา มันเขาจะหันมาทางนี้เนี่ย เอาเอาหันไปหันไปหันไปไปเร็วเร็วหันไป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 หน่อยหันไปหน่อย หันไปหน่อยเร็วเชงเง้อหัวตั้งๆก่อนค่อยถ่ายให้มันเชงเง้อตั้งๆก่อน
ยกใจ
เออเดี๋ยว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  ให้มันตั้งหัวชันหัวก่อนชันหัวก่อนน้องพลอยหนูอย่าบังสิลูกโอ้จะหอมน้องอ่ะพอละอ่ะ น้ำลายยืดเลยพอแล้วโอ้ น้ำลายยืดเลยนะน้ำลายยืดเลยเหรอ น้ำลายยืดเลยเหรอ เอ้ย